สวัสดีจ้าพี่น้องสุผู้สุคนนะจ๊ะเนาะ มื้อนี้กะมาพ้อกะยายอีกแล้วจ้า Chanapha Channel นะจ๊ะเนาะมื้อนี้ยายบ่ได้เฮ็ดเมนูอาหารมานำเสนอจ้าพี่น้อง ยายสิพามากินอัน ตำบักหุ่งนะจ๊ะพี่น้องตำ กุ้งสดกับปลาหมึกพี่น้อง เห็นเขากินก็โอ้ยน้ำลายไหลน้ำลายแตก ก็ ไปตลาดมาเนี่ยก็ได้กุ้งจ้ะพี่น้องกุ้งแล้วก็ได้ปลาหมึก หนวดหมึกจ้ะพี่น้อง มาจ้ะพี่น้องมากินนำกันแซ่บๆจ้า วันนี้ก็ ยายก็ขอกินจักมื้อนึงนะจ๊ะเนาะมาเมามาม้อยกันพี่น้อง จักสิมีแนวเมาแนวม้อยอีหยังดอกจ้ะยายก็ เว้าบ่เก่งเนาะ <laughs> ก็เลยสิมาชวนพี่น้องมากินคือแบบเปลี่ยนบรรยากาศเนาะพี่น้องเฮ็ดแต่แนวกินหลายก็น่าเบื่อเนาะจ้ะเนาะแซ่บๆนัวๆนี่พี่น้องซดเบิ่งก่อนเนาะ แซ่บคัก เฮ็ดปากจังซี่คันว่าแซ่บ ขอใส่มือเลยพี่น้อง ผักก็มีอัน ผักชีลาว ถั่ว หมักแร่ดิบพี่น้อง แล้วก็ พริกหวาน กรอบกรอบพี่น้อง มาใหม่ๆสดๆเลย บักฮุงกับแพงแพง สิกินแต่ละเที่ยวก็คิดแล้วคิดอีกอยู่จ้ะ แพงคัก หน่วยหนึ่งหน่วยท้อกำปั้นเฮานี่แหละหน่วยอัน8-9 ปอนด์10 ปอนด์พี่น้อง หนวดหมึก กุ้งจ้ะ ตำพริกแห้งพี่น้อง ก็เริ่มมาเผ็ด แซ่บ ที่แรกว่าสิใส่ขนมจีนนำแต่ย้านมันหลายโพดพี่น้องกินบ่หมด ได้หนวดปลาหมึกมาพร้อม แต่ว่าเอามาลวกพี่น้องปลาหมึกยายเอามาลวก ล้างทำความสะอาด ล้างน้ำส้มสายชู ผักชีลาวกะหัวตะได้มาสดๆเลยพี่น้อง เขาหัวตะลง ไปร้านอัน ว่าบ่เผ็ดๆอยู่เด้เนาะ แคบหมูก็เนี่ยพี่น้อง ลืมแคบหมู นะ แคบหมูเฮ็ดไว้แต่พุ้นน่ะ ยายก็สิแพ็คใส่ถุงไว้ มัดใส่ถุงไว้ ไว้จะกินโดนๆพี่น้อง กินกับน้ำก่อน ตำกุ้งสด เจ็บจังสิเนี่ยเอ๋ สมพ่อเขากินดีอะเนาะ ก็เดินหาตา ตูดไปหากล้องก่อน บ่มีความเว้าพี่น้อง กินเก่งเด้อ แซ่บ โอเคเนาะจ้ะพี่น้อง ยายก็บ่ขอกินหมดดอกจ้ะ ยายก็สิขอโตไปก่อน คันจั่งใดก็ยายก็ขอฝากคลิปนี้ไว้กับพี่กับน้องแหน่เด้อจ้า คันมักก็ขอให้กดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ยายแหน่เด้อจ้า สำหรับมื้อนี้ยายขอโตไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า